พัดลมพัดลม <laughs> จะได้เย็นๆน่าสบายใจ ตบทำไมอ่ะกำลังเย็นเลย
พัดลมหรือ คอปเตอร์จอสองร้อยเนี่ย อะไรพุบพับพุบพับพุบพับเนี่ย
มันเป็นแนว art ไงแนวติดคือพัดลมธรรมดามันก็ดูธรรมดาว่าเย็นธรรมดาแต่นี่เย็นด้วยตื่นเต้นด้วยนะ
ตื่นเต้นเนี่ยมันจะบาดแขนกูเมื่อไหร่เนี่ย
ไม่กลัวอะไรแล้วนอนทุกคืนฟังเพลินเหมือนมีใครมาเล่นเหยียบกระเดื่องสองกระเดื่องให้เราฟังไงอันเดอร์ทีฟอันเดอร์ทีฟอะไรเงี้ย อยู่ข้าวยังอยู่ข้าวยังอยู่ข้าวยังเปิดสิพี่ร้อนไปโทษเออ ปิดปิดเจ๊ปิดเจ๊ปิดไอ้เหี้ยกูว่าผีผีเข้าพัดลมแล้วล่ะโอ้โหตายแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เปลี่ยนเปลี่ยนให้ใหม่นะที่เปลี่ยน